เปิดโปรแกรม CapCut ขึ้นมา ไปที่บวกโปรเจกต์ใหม่ เมื่อเราเปิดเข้ามาแล้วให้เรามาเลือกวิดีโอที่เราจะใช้งาน วิดีโอที่เราต้องการใช้งาน เมื่อได้วิดีโอแล้วกดเพิ่ม วิดีโอจะเข้ามาอยู่ข้างใน CapCut ให้เรามาที่แท็กเพื่อใส่ตัวหนังสือและข้อความ ให้เราพิมพ์ข้อความลงไปพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วให้เราเลือกฟอนต์หรือตัวหนังสือที่เราต้องการ ให้เราเลือกสไตล์ตัวหนังสือ เราสามารถเลือกได้หลายสีหลายแบบ จนกว่าเราจะพอใจข้างล่างจะเป็นขยายหรือลดขนาด ขยายตัวหนังสือใหญ่ขึ้น หรือลดขนาดลง ให้เรากดที่มาที่เอฟเฟกต์ถ้าเราอยากใช้เอฟเฟกต์ตัวไหนเราก็สามารถที่จะกดใส่เข้าไปได้เราชอบเอฟเฟกต์ตัวไหนก็ให้เราลองกดดูจนกว่าเราจะถูกใจว่าเราชอบแบบไหนถ้าเราไม่ชอบก็กลับที่เดิมให้เรามาเลือก Animation คือการที่เราจะเลือก Animation ในการใส่การที่จะเข้ามาของตัวหนังสือ เราจะเลือกเป็นแบบพิมพ์ หรือเลือกแบบลอยเข้ามาก็ได้ เสร็จแล้วก็ให้เราเลือกตอนออกว่าเราจะเอาออกแบบไหน เราสามารถเลือกออก ได้หลายแบบแล้วแต่เรา ด้วยความพอใจ ว่าเราจะเอาแบบไหน เราเลือกหา เมื่อได้ตั้งใจแล้วกดถูก เราต้องการยืดตัวหนังสือให้ยาวเท่ากับวิดีโอ หรือกดที่ตรงนี้ ก็สามารถความยาวจะเท่ากับวิดีโอที่เรา เอาเข้ามา จะพอดีกัน ในกรณีตัวหนังสือ ที่เราใส่ไป เรารู้สึกว่ามันพิมพ์เร็วเกินไป เราก็สามารถที่จะแก้ไขได้ ด้วยการกดที่ตัวหนังสือ ตรงสีสีส้ม เราก็กดที่ตัวหนังสือสีส้มนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็มากดสไตล์ตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาเลื่อนนะครับ ความยาวการเข้าของตัวหนังสือว่าเราต้องการให้เข้าช้าเข้านานขนาดไหน ไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไป เราก็สามารถเลือกได้ แล้วก็ตอนออกเช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถเลื่อนได้เช่นเดียวกันให้ออกแบบช้าๆหรือออกเร็วก็ได้ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ ตามที่ต้องการให้เรากดถูก โอเค เราก็จะลองเปิดดูนะครับ โอเคครับ ตัวหนังสือก็จะพิมพ์แล้วก็จะ ช้าลงแล้วก็รู้สึกพอดีขึ้น โอเค ตอนออกก็จะออกช้าลงเรื่อยๆ ค่อยๆไป โอเคครับ จบสิ้นแล้วให้เราที่ ลองเปิดดูอีกครั้งหนึ่ง ว่าพอใจเราหรือยังจะแก้ไขตรงไหนอีกไหม ในกรณีนี้ เรารู้สึกว่า เราพอใจแล้ว ในการ ใส่ตัวหนังสือ ที่เราทำ เรารู้สึกพอใจแล้วเราก็จะ เซฟงานโดยการที่ ไปกดตรงที่ส่งออก ก็จะเป็นการเซฟงาน ว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย งานของเราที่เรา ส่งออกก็จะไปอยู่ที่โฟลเดอร์ ที่ อย่าลืมกดติดตามหรือให้กำลังใจในการที่จะทำคลิปต่อนะครับ ขอบคุณครับ